สวัสดีครับมาอยู่ในเกม FC Mobile นะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวนะครับ ก็จะเป็นการพูดถึงนะครับ การใช้นะครับแดนกลาง สอง ตัวนะครับ ก็จะเป็นนะครับ รูทกุลิตแล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เอามายืนคู่นะครับ แล้วก็มันจะทำให้รูทกุลิตนะครับทำงานได้ดีมากๆนะครับ ก็คือนะครับเป็น Valverde นะครับ ปกตินะครับผมใช้เป็นมาเทอุสนะครับ แต่มาเทอุสนะครับ มันจ่ายบอลช้านะครับ แล้วก็ วิธีการจ่ายนะครับ มันแตกต่างกับ ตัวนะครับ Valverde นะครับ ก็เลยนะครับ เอาตัวนี้มาแทนนะครับ คือหลังจากเอามาใช้งานนะครับ ตัวนะครับเป็นรูทกุเลตนะครับ มันจะทำงานได้ดีมากๆนะครับ ก่อนอื่นดูรูทกุเลตนะครับ คือเป็นกองกลางที่ถือว่านะครับสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับสำหรับตัวเกมที่มีมานะครับ เพราะว่าเล่นได้นะครับ แทบจะทุกอย่างนะครับ แต่ตำแหน่งดีที่สุดนะครับ ก็เป็นนะครับ CM นะครับ ความสามารถนะครับก็ถือว่าสุดๆนะครับ ความเร็วการจบสกอร์นะครับ การส่งบอลนะครับ การเลี้ยงต่างๆนะครับ แม้แต่ค่าเกมรับก็ยังสูงนะครับ สภาพร่างกายสุดยอดนะครับ ค่าพลังต่างๆนะครับ พลังแฝงนะครับ เรื่องฟรีคิกนะครับ ความสามารถ playmaker นะครับ ขนาดการโหม่งนะครับ ก็ยังดีนะครับ แต่ แรงกระโดดแล้วก็การโหม่งตรงนี้นะครับ มันไม่สูงมากนะครับ แต่ มีความสามารถตรงนี้นะครับ คือดีนะครับ แทบจะ ทำได้ทุกอย่างนะครับ มีแต่ว่านะครับเป็นผู้รักษาประตูไม่ได้นะครับ แล้วการมายืนคู่นะครับของ Valverde นะครับ ที่จะทำให้นะครับ ตัวรูทกุลิตนะครับ เล่นดีขึ้นนะครับ คือนะครับ ผมเอาไปนะครับ ส่วนมากก็จะเล่นเป็น manager นะครับ การมีตัวนี้เข้ามานะครับ มันเป็น สิ่งที่ทำให้นะครับตัวรูทกุลิตนะครับทำงานดีมากๆนะครับ คือการจ่ายบอลการทำเกมของตัวนะครับ Valverde นะครับ มันทำงานได้ เนียนตามากนะครับ ลุกได้รับได้นะครับ ความสามารถถือว่าดีมากๆนะครับ Valverde นะครับเป็นกองกลางครับที่ถือว่านะครับมีสมดุลมากนะครับ ก็เล่นสองตำแหน่งนะครับ ปกติแต่ว่าผมให้เป็นกองกลางนะครับเป็น CF นะครับ สามารถเป็นตัวนะครับปีกปีกตัวต่ำนะครับได้นะครับ แต่ ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับ เป็น CM ดีที่สุดนะครับ ความสามารถนะครับพลังงาน ห้า ดาวนะครับ วิ่งสุดขึ้นสุดลงสุดนะครับ ถ้า skill สาม ดาวไม่ใช่ปัญหานะครับ เป็นกองกลางนะครับ คือการทำงานมันดีแล้วนะครับ นี่นะครับผมทำได้อยู่ประมาณนี้นะครับ คืออาจจะยังไม่ max นะครับ แต่ก็ บวกไป ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นเม็ดแดงนะครับ ก็อัพนะครับเป็น พละกำลังนะครับเป็นตัว box to box นะครับขึ้นสุดลงสุดเลยนะครับ การจบสกอร์นะครับก็ถือว่าดีนะครับถึงแม้นะครับค่าค่าจบมันจะไม่สูงนะครับแต่มันยิงนอกกรอบดีนะครับมันมีความสามารถตรงนี้นะครับคือเป็นความสามารถพิเศษเลยนะครับ แล้วจุดเด่นนะครับคือการส่งบอลครับ จ่ายบอลสลับไปมานะครับคือทำได้เนียนมากนะครับ แล้วก็สมดุลการเลี้ยงบอลนะครับทำงานได้ดีนะครับเกมรับนะครับก็ อาจจะตัวนะครับตัวไม่ได้ใช่แบบตัวแบบยายาตูเล่นะครับแต่การทำงานดีนะครับนี่ครับ คือสภาพร่างกายก็ถือว่าดีนะครับค่ารับก็ดีนะครับ นี่นะครับความสามารถนะครับ ยิงไกลนะครับ ส่งบอลนะครับส่งบอลไกลดีนะ บอลยาวบอลแบบต่างๆครับทำได้ดีนะครับมียิงไซด์ก้อยได้ดีด้วยนะครับ ขึ้นสุดลงสุดนะครับเป็น อีกแบบหนึ่งนะครับที่จะทำให้นะครับตัว รูทกุลินะครับหรือว่าตัวที่ ยืนคู่นะครับทำงานได้ดีนะครับ ก็โฆษณามาเยอะซะเหลือเกินนะครับ มีแพ็คให้ซื้อแต่ซื้อก็ได้ สิ่งที่ไม่ต้องการเท่าไหร่นะครับนี่ครับ คู่ต่อสู้นะครับที่ไปเจอมานะครับเดี๋ยว ให้ดูนะครับบางทีก็อาจจะ แพ้แท็กติกนะครับนี่ครับรูทกุเลนนะครับ ก็ได้ Man of the Match มากขึ้นนะครับ ถึงแม้นะครับมันจะเจอนะครับเจอ เอฟ ซี Champion เข้าไปนะครับ ลำบากนิดหน่อยนะครับก็ถือว่านะครับพอสู้ได้นะครับแต่ เอาชนะไม่ได้นะครับ นี่นะครับตัวรูทกุลิตก็จะมีผลงานเรื่อยๆนะครับแต่ Valverde นะครับดูอาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ แต่การส่งบอลนะครับสิบครั้งนะครับเป้าเก้า เก้านะครับ มัน ถือว่านะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ มานะครับคือเป็น เอฟ ซี เหมือนกันนะครับระดับ เอฟ ซี Champion นะครับ นี่ครับตัวรูทกุลินะครับจะทำผลงานได้ดีกว่านะครับแต่ว่านะครับ ตัวที่ใช้งานนะก็จะเป็น Valverde นะครับ คืออาจจะนะครับค่า อาจจะไม่สูงมากนะครับแต่การทำงานมันดีนะครับ ก็ชอบตั้งแต่ในร่างก่อนแล้วนะครับแต่ว่าร่างนั้นก็ขายไปนะครับเพื่อเอา งบมาทำอย่างอื่นนะครับ นี่นะครับก็เล่นนะครับเป็นแบบนี้นะครับ คือเป็นระบบตั้งค่าไว้นะครับ การบุกนะครับง่ายๆนะครับ ก็เป็น สี่ สาม สาม Back Tag นะครับก็จะไม่มีอะไรมากนะครับเน้นเกมแบบนี้มันจะสนุกมากกว่านะครับ ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะนะครับรี รีแรงรีลีกนะครับ มันจะ เจอคู่ต่อสู้มันจะแข็งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องการนะครับ ตำแหน่งที่สูงเหมือนกันนะครับ เพื่อจะเอาของที่ดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็เจอนะครับ ตัวลูกนะครับโคตรดีนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ด้วยนะครับ แต่มาเจอนะครับ นี่นะครับ เหมือนจะจ่ายจ่าย เหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่การเชื่อมบอลดีนะครับ นี่ครับ ฟานบัตเทนนะครับ ลงมาต่ำมากนะครับ นี่นะครับ ได้บอลมาบอลก็จะมาตรงนี้เลยนะครับ แต่สไนเดอร์ทำเสียบอลนะครับ อันตรายนะครับ ตัวรุกคู่ต่อสู้นะครับ โคตรอันตรายนะครับนี่ครับ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสเป็นประตูทุกเมื่อนะครับ เวลาเขาได้บอลนะครับ นี่ครับ เหมือนครองบอลเสียเปรียบนะครับ นี่นะครับ คือนะครับ ทำงานดีนะครับ สามารถครองบอลได้ดีนะครับ Valverde นะครับ แต่ว่านะครับจบสกอร์บางทีก็ ระยะมันไม่ได้นะครับ ก็จบลำบากหน่อยนะครับ เมสซี่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาง่ายๆนะครับ ตัวนี้นะครับแข็งดีนะครับ นี่นะครับมานะครับ รับบอลนะครับ แต่มีจังหวะนะครับ นี่ครับ จะวิ่งมานะครับ เป็นตัวพลังงานที่ดีมากๆนะครับ แต่ตัวกองหน้าเหมือน วันนี้เล่นไม่ค่อยออกนะครับ แต่ Valverde นะครับสำคัญมากนะครับ คือ Valverde จะทำงานดีมากๆนะครับ อาจจะ ไม่เด่นนะครับ เพราะว่าการจบสกอร์มันมันจะไม่เยอะนะครับ จบสกอร์แล้วก็จ่าย key pass อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่การเชื่อมบอลนะครับ เอาบอล ส่งไปมานะครับ รับบอลเพื่อให้เพื่อนนะครับ เล่นดีมันจะต่างไปนะครับ ต่างจากตัวอื่นที่ใช้นะครับ ตัวบางตัวมันก็ อาจจะ แตกต่างกันนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ มันจะมีมี เอ ไอ ที่ถือว่านะครับ ต่างตัวอื่นนะครับ นี่นะครับ รับบอลไม่กระชอกเลยนะครับ นี่ครับ แต่ว่านะครับบอลเข้า เท้าฟานบาเทนนะครับ คือมันจบง่ายนะครับ ใน manager นะครับ คือมันอันตรายนะครับ เวลากองหน้าได้บอลนะครับ นี่นะครับ เท้าห้าห้านะครับ มันทำได้นะครับ แทบทุกอย่างนะครับ แต่ว่านะครับ ปะทะไม่ดีนะครับ เคยลองแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวรุกอาจจะนะครับ สู้กับตัวรับเขาลำบากหน่อย แต่ก็พอได้นะครับ พอสู้ได้นะครับ เริ่มพลังงานลดนะครับ เริ่มมีเสียบอลให้เห็นนะครับ เสียบอลไม่ได้นะครับ ตัวรุกคู่ต่อสู้อันตรายนะครับ แค่โดนแบบทีสองทีนะครับ นอกกรอบก็ยิงดีนะครับ สามตัวนี้อันตรายนะครับ ที่นี่นะครับ นี่นะครับ โดนเข้าไปแล้วนะครับ ถ้าโดนยิงนะครับ มีโอกาสเป็นประตูนะครับ ก็มาดูนะครับว่าเอาคืนได้ไหมนะครับ เวลาจะไม่พอนะครับ น่าจะเสมอนะครับ นี่นะครับ ตัว Valverde นะครับมันมันทำงานดีนะครับ มัน รับบอลส่งบอลนะครับ ของบอลเหนียวนะครับ คือเป็นตัวที่ถือว่าดีมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่านะครับ แปดร้อยแต้มนะครับ แต่ผมสุ่มได้ ไม่ใช่สุ่มได้นะครับ มัน ก็ถือว่านะครับเป็นการสุ่มเหมือนกันนะครับ เพราะว่าซื้อจากแพ็คในเว็บไซต์มานะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่หาหนึ่งร้อยเก้านะครับหกตัวนะครับ ทีเดียวนะครับ คือเปิดมาหกตัวนะครับ ได้ร้อยแปดแล้วก็ตัว Valverde เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ ก็ถือว่านะครับเอามาก็เพิ่มมิติได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่านะครับคือนะครับตัวจ่ายบอลนะครับ นี่ครับ Valverde นะครับจ่ายบอลได้แปดครั้งนะครับ รูทกุลิตนะครับแทบจะไม่ได้บอลนะครับเพราะว่าตัวไม่ได้วิ่งขนาดนั้นนะครับ รูทกุลิตนะครับจะเกมรับกลางๆครับแต่ว่าเกมรุกสูงต่างจาก Valverde นะครับ ที่เติมสุดนะครับขึ้นสุดลงสุดได้นะครับอันนี้มันจะได้บอลสูงกว่านะครับสไนเดอร์ก็ ถือว่านะครับ ทำบอลเสียนะครับแต่ว่าไม่แปลกนะครับคู่ต่อสู้นะครับก็ถือว่ามันตัวมันแข็งนะครับ ทางฟานไดนะครับมาดินี่นะครับไมคอน รีเซ่นะครับพวกตัวต่างๆมันก็ถือว่านะครับรับมือลำบากนะครับ มีพวกตูเล่พวก แข็งๆเยอะนะครับ ก็เลยนะครับ สู้ลำบากแต่ก็พอได้นะครับ มีตัวขับเคลื่อนเกมนะครับแบบ Valverde นะครับมันทำให้ เกมนะครับเล่นสนุกขึ้นนะครับแล้วก็ไหลไหลลื่นนะครับ มันเป็นตัวที่ถือว่านะครับ ถ้าใครต้องการนะครับตัวตัวพลังงานนะครับ ตัวที่สามารถขับเคลื่อนเกมรุกเกมรับนะครับมันคือมันเป็นตัวที่สามารถตอบโจทย์ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ต้องการแบบตัวนะครับตัวจบสกอร์ที่เป็นแดนกลางนะครับคือตัวนี้นะครับ ไม่แนะนำนะครับแต่ใครต้องการให้ เป็นแล้วครับตัวที่พาบอลขึ้นไปข้างหน้านะครับจ่ายบอลเชื่อมบอลนะครับ รับบอลต่างๆนะครับมันมันเป็นตัวที่ ทำงานนะครับเป็นตัวห้องเครื่องนะครับคอยทำงาน รับบอลจ่ายบอลนะครับบอล บอลสั้นนะครับก็ทำได้นะครับ บอลยาวก็ดีนะครับอันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่แนะนำไว้นะครับแต่ ถ้าไปหวังนะครับเรื่องจบสกอร์สูงๆนะครับคือ อาจจะไม่ค่อยแนะนำนะครับแต่จะมาแนะนำอีกทีนะครับถ้าต้องการแบบตัวจบสกอร์ดีๆนะครับที่เป็นแดนกลางนะครับในการจบนอกกรอบนะครับอันนี้ก็มารีวิวนะครับ Valverde นะครับ คู่รูทกุลีนะครับคือมันจะโดดเด่นมากนะครับแต่ ถ้าใครชอบจบสกอร์อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แต่ถ้านะครับเล่น head to head หรือว่าในโหมดอื่นนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ถือว่าดีมากๆนะครับมีสมดุลต่างๆถือว่าดีนะครับ จบสกอร์ได้นะครับถ้ามีโอกาสได้ยิงนะครับแต่ ใน Manager นะครับมันจะไม่ค่อยมีโอกาสนะครับได้เติมไปยิงเท่าไหร่นะครับเพราะว่า คู่ต่อสู้นะครับบางทีก็เล่นระบบที่แน่นเกินไปนะครับ ตัว Valverde ต้องมาทำงานรับหน้าที่ในแดนกลางนะครับ ก็เลยนะครับไม่มีโอกาสจบสกอร์มากเท่าที่ควรนะครับอันนี้ก็ เป็นการรีวิวนะครับการทำงานก็จะดีอยู่แบบนี้นะครับ อาจจะต่างจากตัวอื่นที่มีนะครับ ก็สามารถลองไปพิจารณาได้นะครับ ข้อดีข้อเสียก็อาจจะ ถ้ารับข้อเสียได้แล้วก็ชอบแบบแนวทางแบบนี้ก็สามารถเอามาใช้ได้สามารถแลกมาได้นะครับ หรือว่าใครเปิดได้ก็สามารถปั้นใช้งานได้นะครับ เป็นตัวที่ถือว่านะครับใช้งานได้ถือว่ายาวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ